อิสยาห์บทที่ 62 เพื่อเห็นแก่ซิโยน ข้าพเจ้าจะไม่ระงับเสียง และเพื่อเห็นแก่เยรูซาเล็ม ข้าพเจ้าจะไม่นิ่งเงียบ จนกว่าความชอบธรรมของนครนี้จะออกไปเหมือนความสว่าง และความรอดของนครนี้ออกไปเหมือนคบเพลิงที่ลุกอยู่ บรรดาประชาชาติจะเห็นความชอบธรรมของท่าน และพระราชาทั้งหลายเห็นศักดิ์ศรีของท่าน และเขาจะเรียกท่านด้วยชื่อใหม่ ซึ่งพระโอษฐ์ของพระยาเวห์จะประทาน ท่านจะเป็นมงกุฎงามในพระหัตถ์พระยาเวห์ และจะเป็นราชมงกุฎในอุ้งพระหัตถ์พระเจ้าของท่าน ท่านจะไม่ถูกเรียกว่าผู้ถูกทอดทิ้งอีกต่อไป และแผ่นดินของท่านจะไม่ถูกเรียกว่าที่ทิ้งร้างอีกต่อไป แต่คนเขาจะเรียกท่านว่าความปิติยินดีของเราอยู่ในเธอ และเรียกแผ่นดินของท่านว่าแต่งงานแล้ว เพราะพระยาเวห์ทรงปิติยินดีในท่าน และแผ่นดินของท่านจะแต่งงาน เพราะชายหนุ่มแต่งงานกับหญิงพรหมจารีอย่างไร บุตรชายทั้งหลายของท่านจะแต่งงานกับท่านอย่างนั้น และเจ้าบ่าวเปรมปรีในเจ้าสาวอย่างไร พระเจ้าของท่านจะเปรมปรีในท่านอย่างนั้นโอเยรูซาเล็มเอ๋ย บนกำแพงของท่านนั้น ข้าพเจ้าตั้งพวกคนยามไว้ ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน เขาทั้งหลายจะไม่ระงับเสียงเลย พวกท่านผู้คอยเตือนความทรงจำของพระยาเวห์จะต้องไม่หยุดพัก และอย่าให้พระองค์หยุดพัก จนกว่าพระองค์จะสถาปนา และทำให้กรุงเยรูซาเล็มเป็นที่สรรเสริญในแผ่นดินโลกพระยาเวห์ทรงปฏิญาณด้วยพระหัตถ์ขวาของพระองค์ และด้วยพระกรที่ทรงอานุภาพของพระองค์ว่า เราจะไม่ให้ข้าวของเจ้าเป็นอาหารของศัตรูของเจ้าอีก และคนต่างด้าวจะไม่ดื่มเหล้าองุ่นของเจ้า ซึ่งเจ้าตรากตรำได้มานั้น แต่พวกเก็บเกี่ยวมันจะได้กิน แล้วสรรเสริญพระยาเวห์และบรรดาผู้รวบรวมมันจะได้ดื่มในลานแห่งสถานศักดิ์สิทธิ์ของเรา จงเข้าไป จงเข้าไปทางประตูทั้งหลาย จงจัดเตรียมทางไว้ให้ชนชาตินี้ จงยกขึ้น จงยกระดับทางหลวงขึ้น จงเก็บกวาดหินเสียให้หมด จงชูธงสัญญาณไว้เหนือชนชาติทั้งหลาย ดูสิ พระยาเวห์ทรงประกาศไปถึงสุดปลายแผ่นดินโลกว่า จงกล่าวกับธิดาสิโยนว่า นี่แน่ ความรอดของเจ้ามาแล้ว ดูสิ รางวัลของพระองค์อยู่กับพระองค์ และค่าตอบแทนของพระองค์ก็อยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ และคนทั้งหลายจะเรียกพวกท่านว่า ชนชาติบริสุทธิ์ ผู้รับการไถ่ไว้แล้วของพระยาเวห์ และเขาจะเรียกท่านว่า ถูกเสาะหามา เมืองที่ไม่ได้ถูกทอดทิ้ง